โอ้โห นี่ฟองฟู่เลย
กรอบๆเลยค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปอย่าลืมกดถูกใจตรงนี้ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแบบนี้ให้พี่ส้มโอก่อนนะ ดีเพื่อนๆวันนี้พี่ส้มโอจะมาทำไข่เจียวสูตรคุณย่านะอ่าเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะ
มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกก็จะเป็นจานค่ะ
จานแล้วมีเครื่องปรุงอะไรบ้างสูตรคุณย่าต้องเป็นสูตรพิเศษแน่นอน
ต่อไปก็จะเป็น
อ่าซอสปรุงรส
ซอสปรุงรสค่ะ
อ่าโอเคเรามีน้ำปลาร้าใช่ไหมที่คุณย่าหมักเอง
ใช่ค่ะ
แล้วมีกระทะเตาเราเตรียมไว้แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ที่ยังขาดไปคือ
ไข่ไก่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเอาในเล้านะคะสดๆร้อนๆเลยใช่ค่ะ
โอ้เป็นไข่ไก่สดเลยใช่ไหมครับที่เมื่อเช้าแม่ไก่ยังไปเอาสดๆเลย จะไปขอแม่ไก่แล้วกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมวัตถุดิบเราสดมากไปเดี๋ยวเราไปดูแล้วเราไปเอาที่เล้าไก่มันจะเป็นยังไงเนาะ
<laughs> ค่ะ
โอเคไปไปดูกันป้าป้า
ไปกันเล ย มาเลยมาเอาไข่กัน
ป้า
โอ
เราไปเอาวัตถุดิบครับคือไข่นะ
้
อันนี้ไปขอแม่ไก่ก่อนนะ เราไม่ต้องซื้อนะที่บ้านย่ามีทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
แต่ก็ต้องลุยมาไม่รู้แม่ไก่เขาอนุญาตหรือเปล่า
<laughs> ไปขโมยแม่ไก่มาค่ะ
ต้องวัดกันหน่อย อ่านี่ในตะกร้าอ้าวโชคดีแม่ไก่ไม่อยู่แม่ไก่ไม่อยู่มีเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ค่ะนี่นะคะถึงแล้ว
อ่าสามฟองพอดี โอเคโอเคขอละกันเร็ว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 ลูกเดี๋ยวแม่ไก่มาเร็ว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 เดี๋ยวแม่ไก่มา
หนึ่ง ขอนะคะแม่ไก่ ไปเร็วไปเร็ว
โอเค
ไปเร็วค่ะเพื่อน
ไหนโชว์ให้เพื่อนๆดู
นี่ค่ะสามฟอง
เดี๋ยว นะเห็นไหมสามฟองไปโอเคไปประกอบอาหารกันเลยดีกว่า
โอเคค่ะ
ไปไปไปอ่าเร็วเร็วเออไปทางนี้แหละไปทางนี้แหละไปทางเดิมเลย
ไปทางไหนคะเนี่ยพี่สโมจำทางไม่ได้แล้ว
ไปไปเร็วเร็วเดี๋ยวแม่ไก่มาเร็วเร็วเร็ว
นี่ค่ะ แล้วก็ได้ไข่มาแล้ว ไปขโมยมาจากแม่ไก่เลยนะเนี่ย ขอหน่อยนะคะแม่ไก่
โอเคอ่าไฟก็เริ่มร้อนแล้วนะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
อ่าใส่น้ำมันเลยลูก
อันนี้เราเตรียมน้ำมันไปแล้ว นี่ค่ะใส่ค่ะ
อ่าแต่อ่า นี่พี่ส้มโอก็ใส่น้ำมันก่อนนะ เตาก็จะเป็นเตาถ่านนะแบบบ้านๆเลยไม่ต้องใช้กงใช้แก๊ส ใช้ชีวิตแบบพื้นบ้านธรรมดา
อ่าเดี๋ยวพี่สโมจะตอกไข
อ่าทีนี้เราจะเคาะไข่เคาะไข่ลูกนี่พี่ส้มโอจะเคาะไข่แล้ว
่
นี่กี่ฟองดีวันนี้
สามเลยค่ะ
สามเลยเอาเปลือกวางไว้ตรงนั้นแหละลูก อ่า นี่โอ้โหเคาะเสียงดังมากเลย นี่ แล้วก็
ต่อไปเราก็จะมาเหยาะซอสปรุงรสนะคะ
หยอดซอส ซอสปรุงรสหน่อย หยอดเลย อีกหน่อยเออนี่สูตรคุณย่าไม่ต้องเยอะมากตามด้วยน้ำปลาร้าที่เด็ด
ใช่ค่ะ ปลาร้าค่ะ
เร็วๆเลย กระทะเริ่มร้อนแล้ว โอ้โหเอาเอาแต่น้ำเอาแต่น้ำลูก
ต้องตักตัวปลาร้าด้วยไหมคะ
เอาแต่น้ำพอสมควร อีกหน่อย อ่าโอ้โห ปลาร้าย่าทำเองโอเคคนเลยลูกคนเลย คนแรงๆเลยให้มันแตกลูก
นี่นะคะ
นี่
อันนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านปู่นะคะบ้านย่า
เออโป นี่ทำแบบบรรยากาศแบบบ้านๆ
ใช่ค่ะ พี่ส้มโอคิดว่าน่าจะได้ที่แล้วนะคะเนี่ยโอเคค่ะ
อ่าอ่าเทเลย ยกทัพพีออกก่อนแล้วลูกยกทัพพีออกระวังระวัง อ่าแล้วค่อยๆเทนะระวังจาน โอ้โห นี่ฟองฟูเลย
กรอบๆเลยค่ะ
โอ้เห็นไหม ธรรมดาที่ไหน
อ่าตักน้ำมันใส่นะตรงกลางตักน้ำมันใส่ตรงกลางหน่อย
อืม โอเคอ่า โอ้โหนี่ดู โหโหน่ากินมากเลย
สูตรคุณย่า ฟูแบบโอ้โหไม่รู้จะฟูยังไงแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยว
โอ้โห เพื่อนๆเคยกินหรือเปล่าสูตรคุณย่าใส่น้ำปลาร้าหน่อยเป็นไงลูกข้างล่างสุกหรือยังถ้าสุกแล้วคว่ำเลย
อู้อู้
โอ้เออได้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 เจาะให้ตรงกลางให้มันไหลลง
อุ้ยอุ้ยตรงนี้มีฟองด้วยค่ะเจาะเจาะเจาะอือ
อันนี้ ถือเป็นอาหารเย็นได้นะ ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วอ่ะ
ค่ะ โอ้ควันดำเต็มเลยค่ะ
นี่กระทะก็เป็น
อ่าพี่ส้มโอคิดว่าน่าจะพลิกได้แล้วนะคะ
กระทะธรรมดาไฟก็เป็นไฟแบบใช้ถ่านใช้ฟืนบ้านๆเลยนะ
บ้านๆนะคะ
นี่โอ้โห
อู้ พี่ส้มโอพลิกแบบมัวๆซั่วๆไปเลยนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาได้
อ่า เออค่อยๆวางงั้นเออโอเค โอ้โห ใกล้สุกแล้วเพื่อน
ให้มันฟูตรงนี้หน่อยค่ะอู้มีฟองออกมาด้วยค่ะเพื่อนๆโอ้โห
ๆอืม
บรรยากาศดีมากเลยนะ
เอาใกล้สุกแล้วนะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะอ่าเดี๋ยวความอีกทีนึง
ความอีกทีหนึ่งก็น่าจะสุกแล้วล่ะ โอ้โห
ต้องกดๆด้วยนะคะให้มันแห้งเร็วๆเอ้ยให้มันสุกเร็วๆนะคะ
หอมหอม หอมมากๆโอเคเพราะว่ามันสุกแล้วล่ะโอเคยกขึ้นเลยลูก
ใช่ค่ะ
ให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนนะ โอ้โห นี่เป็นไงเพื่อนๆอุปกรณ์
เตรียมจานไว้เลยค่ะเตรียมจาน
อ่าเอาจานมาหรือยังนี
อาจานมาแล้วค่ะ
่อ่าค่อยๆยกค่อยๆยก
อู
โอ้
ตกไปแล้ว
ยกใส่ไปเลย
โอ้ อ้าว อีกอันหนึ่งค่ะ เป็น เสร็จแล้วค่ะ
อ่าเสร็จแล้วไข่เจียวสูตรคุณย่านะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราก็จะ ไปชิมกันเลยดีกว่าป่ะเดี๋ยวไปแบ่ง
ไปเลย
แถวคนแถวนี้ว่าให้ชิมให้พวกย่าพวก อาอาช่วยกันชิมว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ
ใช่ค่ะ
โอเคป่ะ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 
เดี๋ยวย่าจะลองชิมคนแรกเลยนะ
ค่ะ อร่อยมากเลย
โอ้โห เย้ อร่อยมากเลยย่าบอกว่าผ่านผ่านโอเค อี พี นี้แค่นี้ก่อน
ค่ะ วันนี้พี่ส้มโอก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามให้พี่ส้มโอด้วยนะคะ ที่ช่องพี่ส้มโอกับน้องแตงโมค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เอ้ ยบ๊ายบาย